การดูแลผู้ป่วยเจาะคอที่บ้าน การเจาะคอหมายถึง การทำให้เกิดรูเปิดที่ผนังด้านหน้าของหลอดลมใหญ่ส่วนต้น และใส่ท่อเข้าไป เพื่อเป็นทางให้อากาศผ่านลงสู่ปอด สาเหตุที่ทำให้ผู้ป่วยได้รับการเจาะคอมีดังนี้ มีการอุดกั้นของทางเดินหายใจ ซึ่งมักเป็นส่วนต้นของทางเดินหายใจ เช่น เนื้องอกของกล่องเสียง ความผิดปกติตั้งแต่กำเนิดของกล่องเสียง มีเสมหะมาก ไม่สามารถขับออกได้เอง มีปัญหาต้องได้รับการช่วยหายใจนานเกิน 1 สัปดาห์ขึ้นไป เช่น ผู้ป่วยโรคปอดเรื้อรัง เป็นต้น วัตถุประสงค์ในการเจาะคอ 1. เพื่อลดการอุดกั้นของทางเดินหายใจ 2. เพื่อเป็นทางระบายเสมหะออกจากทางเดินหายใจ 3. เพื่อช่วยให้กลไกการหายใจเป็นปกติ เพื่อป้องกันการสำลัก การดูแลผู้ป่วยเจาะคอ ประกอบด้วย การดูดเสมหะ การทำแผล การทำความสะอาดท่อหลอดลมชั้นใน การดูดเสมหะในท่อเจาะคอ เนื่องจากการดูดเสมหะทางท่อหายใจในผู้ป่วยที่เจาะคอนั้น อาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ได้ หากปฏิบัติไม่ถูกวิธี เช่น การติดเชื้อที่ปอด ภาวะปอดแฟบเป็นต้น เพราะฉะนั้นญาติหรือผู้ดูแลผู้ป่วย จึงจำเป็นต้องเรียนรู้ถึง วิธีการดูดเสมหะด้วยเครื่องดูดเสมหะที่ถูกต้อง เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้น อุปกรณ์ในการดูดเสมหะ 1. สายยางดูดเสมหะ 2. ถุงมือปราศจากเชื้อ 3. เครื่องดูดเสมหะ 4. ขวดใส่น้ำสำหรับล้างสายดูดเสมหะ ขั้นตอนการดูดเสมหะ 1. ล้างมือให้สะอาดการล้างมือ 7 ขั้นตอน ถูฝ่ามือ ถูหลังมือซอกนิ้ว ฝ่ามือถู ฝ่ามือ และนิ้วถูซอกนิ้ว หลังนิ้วมือ ถูฝ่ามือ ถูนิ้วหัวแม่มือ โดยรอบด้วยฝ่ามือ ปลายนิ้วมือ ถูขว้างฝ่ามือ ถูรอบข้อมือ 2. เตรียมสายดูดเสมหะ และถุงมือปราศจากเชื้อให้พร้อม เปิดสายยางดูดเสมหะด้วยการฉีกถุงพลาสติกบริเวณมุมถุง เปิดถุงปราศจากเชื้ออย่างระมัดระวัง การเปิดซองถุงมือปราศจากเชื้อชั้นใน มือซ้ายหยิบถุงมือปราศจากเชื้อข้างขวา แล้วสวมถุงมือที่มือขวา มือหยิบถุงมือปราศจากเชื้อข้างซ้าย สวมถุงมือปราศจากเชื้ออีกข้าง จัดถุงมือให้เข้าที่ ยกมือไว้ในระดับสายตา หยิบสายดูดเสมหะโดยไม่ให้สัมผัสกับสิ่งปนเปื้อน ใช้มือขวาดึงสายดูดเสมหะออกมา ระวังไม่ให้ปนเปื้อน ต่อสายดูดเสมหะเข้ากับเครื่องดูดเสมหะ มือขวาถือสายดูดเสมหะระวังไม่ให้ปนเปื้อน มือซ้ายทำหน้าที่ควบคุมแรงดันการดูดเสมหะ เตรียมสำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% เช็ดท่อช่วยหายใจด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% ค่อยๆ ใส่สายดูดเสมหะลงในท่อช่วยหายใจ และดูดเสมหะอย่างนุ่มนวล ดูดเสมหะแต่ละครั้งไม่เกิน 10 วินาที เมื่อดูดเสมหะครั้งที่ 1 แล้ว ผู้ป่วยยังมีเสียงเสมหะอยู่ ให้ผู้ป่วยหายใจเข้าออกประมาณ 10 วินาที เมื่อดูดเสมหะเรียบร้อยจนทางเดินหายใจโล่ง เช็ดท่อช่วยหายใจด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% อีกครั้ง ล้างสายยางดูดเสมหะในน้ำสำหรับล้างสาย ปิดเครื่องดูดเสมหะ ข้อควรปฏิบัติในการดูดเสมหะผู้ป่วยที่เจาะคอ ต้องล้างมือก่อนและหลังจากการดูดเสมหะทุกครั้ง ระมัดระวังไม่ให้ปลายสายดูดเสมหะสัมผัสกับสิ่งใดสิ่งใด ถ้าสัมผัสแล้วต้องเปลี่ยนสายใหม่ทันที ห้ามนำไปใช้ดูดเสมหะในท่อเจาะคอผู้ป่วย ควรดูดเสมหะทุกครั้งก่อนมื้ออาหาร ไม่ดูดเสมหะภายหลังรับประทานอาหารทันที เพื่อป้องกันสำลักอาเจียนอาหารลงปอดควรเว้นหลังจากมื้ออาหารอย่างน้อย 1 ชั่วโมง ขึ้นไป การทำแผลเจาะคอ เตรียมอุปกรณ์ทำแผลให้พร้อมประกอบด้วย ชุดทำแผลปราศจากเชื้อ สำลี ก๊อซ น้ำเกลือล้างแผล ถุงมือ ขั้นตอนการทำแผลเจาะคอล้างมือให้สะอาด ดูดเสมหะ หรือให้ผู้ป่วยไอขับเสมหะ แกะผ้าปิดแผลที่คอผู้ป่วยออกทิ้ง แล้วล้างมือให้สะอาดอีกครั้ง นำถ้วยล้างแผล เทน้ำเกลือลงในถ้วย ใส่สำลี 4-5 ก้อนลงในถ้วย ใช้เหล็กคีบจับหยิบสำลี บิดสำลีให้หมาด ด้วยคีมเช็ดทำความสะอาดตามขั้นตอนดังนี้ สำลีก้อนที่ 1 เช็ดรอบๆท่อ โดยเช็ดจากด้านในออกมาด้านนอก สำลีก้อนที่ 2 เช็ดตัวท่อชั้นนอก สำลีก้อนที่ 3 เช็ดใต้แป้นรอบๆ ท่อเจาะคอ ใช้ผ้าก๊อซพับเป็นรูปตัวไอ สอดใต้แป้นท่อเจาะคอ ปิดปลาสเตอร์ที่ก๊อซ ป้องกันการเลื่อนหลุด การทำความสะอาดท่อเจาะคอ ท่อหลอดลมแบ่งเป็น 2 ชนิด คือ ชนิดพลาสติก และชนิดโลหะ อุปกรณ์ทำความสะอาดท่อเจาะคอ ได้แก่ 1 หม้อต้มท่อ 2 ชามหรือถ้วยสำหรับล้างท่อ 3 น้ำยาไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 4 น้ำยาล้างจาน 5 ไม้พันสำลี หรือแปรงล้าง หรือผ้ากอดมัดเป็นปม 6 ถุงมือสะอาด ขั้นตอนการทำความสะอาดท่อเจาะคอ ล้างมือให้สะอาดหมุนขึ้นด้านบน จับปีกท่อในแล้วดึงท่อออกตามแนวโค้งของท่อนำท่อหลอดลมคอชั้นในไปแช่น้ำยาไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นานประมาณ 30 นาที ล้างท่อให้สะอาดด้วยไม้พันสำลี หรือแปรงล้างหรือผ้าก๊อซกับน้ำผสมน้ำยาล้างจาน ใช้แปรงหรือผ้าดันเสมหะในท่อหลอดลมออกมาให้หมดใช้แปรงหรือผ้าชุบน้ำยาล้างจาน หรือสบู่ถูไปมาทั้งภายในและภายนอก ท่อโลหะ ล้างน้ำให้สะอาด ต้มน้ำให้เดือดนาน 30 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด เพื่อล้างสารเคมีออกไป ก่อนนำออกไปใช้ เช็ดท่อให้แห้งสนิท ไม่มีหยดน้ำขังอยู่ในท่อ ใส่ท่อหลอดลมชั้นใน และหมุนล็อกท่อหลอดลมคอให้เรียบร้อย ป้องกันการหลุด ในกรณีที่เป็นท่อพลาสติก ล้างแล้วแช่น้ำยาไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นานประมาณ 30 นาที แล้วล้างน้ำออกด้วยน้ำสะอาดเพื่อล้างสารเคมีออกไป ก่อนใส่ท่อต้องสลัดท่อให้แห้งสนิท ไม่ให้มีหยดน้ำค้างอยู่ในท่อ ข้อควรปฏิบัติสำหรับผู้ป่วยที่ใส่ท่อหลอดลมคอ ดูแลให้รับน้ำอย่างเพียงพอ ไม่คลุกคลีกับคนที่เป็นหวัด หรือชุมชนแออัด ป้องกันสิ่งแปลกปลอมเข้าหลอดลม การดูแลท่อหลอดลมคอ ทำความสะอาดแผลเจาะคอ และเปลี่ยนก๊อซทุกวัน อย่างน้อยวันละ 1-2 ครั้ง หรือเมื่อเปียกแฉะ ทำความสะอาดท่อหลอดลมชั้นในวันละ 2-3 ครั้ง ขึ้นกับว่าเสมหะมาก หรือเหนียว หรือไม่ อาการผิดปกติที่ต้องมาพบแพทย์ ท่อหลอดลมคอหลุด ท่อชั้นในหาย หรือใส่เข้าไม่ได้ หายใจลำบาก หอบเหนื่อย แม้ว่าจะดูดเสมหะ หรือถอดล้างท่อชั้นในแล้วก็ตาม มีการติดเชื้อที่แผลเจาะคอ เช่น มีไข้สูง ปวด บวมแดง มีหนองออกจากแผล มีเลือดออกจากท่อหลอดลมคอ หรือจากรอบๆท่อ และหากเกิดอาการผิดปกติดังที่กล่าวมาควรนำผู้ป่วยมาพบแพทย์เพื่อการรักษาโดยทันที ขอบคุณค่ะ